สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของเทพเจ้าโบราณแห่งวัฒนธรรมหนึ่งที่เก่าแก่ในโลก นั่นก็คือชนเผ่าอัซเท็กนั่นเอง ซึ่งเทพเจ้าของชาวอัซเท็กที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้มีชื่อว่าเคลซัลโคอัตซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชนเผ่าโบราณนี้ แล้วเทพเจ้าองค์นี้จะมีความลึกลับและน่าพิศวงอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เคซัลโคอัตหรือเคซัลโคแอทเทิลคือเทพเจ้าในอารยธรรมอัซเท็กที่เจริญรุ่งเรืองในเม็กซิโกช่วงศตวรรษที่ 14 ถึง 16 เทพเจ้าองค์นี้นั้นไม่เพียงแต่นับถือกันในชนเผ่าชาวแอซเท็กเท่านั้น เพราะชาวมายาโบราณที่รุ่งเรืองอยู่ก่อนหน้าชาวแอซเท็กก็ให้ความเคารพบูชาต่อเทพเจ้าองค์นี้เช่นกัน หากแต่พระนามของเทพเจ้าองค์นี้ที่ชาวมายาบูชาก็คือจะเรียกว่าคูคุนคันและสถานที่บูชาเทพเจ้าองค์นี้ที่เป็นที่โด่งดังก็คือพีระมิดเอลคาสตินโยแห่งเมืองชีเซนอิซาในประเทศเม็กซิโก อันเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ใหม่ของโลกที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกเมื่อปีค.ศ. 2007 นั่นเอง พระนามของพระองค์แท้ที่จริงแล้วมีความหมายว่าอสรพิษขนนกมาจากการผสมคำจากภาษานาวาเติลสองคำคือเคซัลซึ่งหมายถึงนกสายพันธุ์หนึ่งในอเมริกากลางที่มีขนสีทองอมเขียวและแดงเข้มกับคำว่าโคแอทเทิลที่หมายถึงอสรพิษ ลักษณะของเทพเจ้าเคซัลโคอัตนั้นแรกเริ่มเดิมทีเป็นเทพเจ้าที่มีร่างเป็นงูตามชื่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็พบว่ามีการบูชาเทพองค์นี้ในรูปของมนุษย์เพศชายผิวขาวด้วยเช่นกัน เทพเจ้าเคซัลโคอัตได้รับการนับถือในฐานะเทพเจ้าแห่งลมและฝน นอกจากนั้นยังมีความเกี่ยวข้องกับการถือกำเนิดของมนุษยชาติด้วยเช่นกัน พระองค์เป็นโอรสของเทพเจ้าโอเมเตลและเป็นพี่น้องกับเทพเจ้าอีกหลายพระองค์ เช่นเทสคาทริโพคา และเวซิโลพอทลีซึ่งล้วนแต่มีบทบาทสำคัญในเทวตำนานของชาวอเมริกากลางโบราณทั้งสิ้น บทบาทที่น่ากล่าวถึงที่สุดของเทพเจ้าเคลซัลโคอัตก็คือบทบาทที่เกี่ยวข้องกับตำนานการสร้างโลกและมนุษย์ จริงๆแล้วตำนานที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าองค์นี้มีแตกแขนงออกไปมากมายหลากหลาย บางทีก็สอดคล้องกัน บางทีก็ขัดแย้งกัน ซึ่งตำนานเกี่ยวกับเคลซัลโคอัตที่โด่งดังก็คือการสร้างโลกมนุษย์ใหม่ในโลกแห่งดวงอาทิตย์ที่ 5 นั่นเอง ก็คือในตำนานกล่าวว่าเทพองค์นี้ได้ลงมายังยมโลกและวางแผนนำกระดูกมนุษย์ที่ถูกทำลายมาสร้างมนุษย์ให้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง เคซัลโคอัตในตำนานนั้นมีทั้งที่เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์และพระผู้สร้าง เชื่อว่ามีพละกำลังมหาศาล สามารถยกหินก้อนใหญ่หรือบดขยี้ป่าให้ราบคาบเป็นหน้ากองได้เลยทีเดียว นอกจากนั้นยังรู้จักกันในนามของเทพเจ้าผู้รักษาความสงบ ผู้ทำให้ชาวมายาและชาวแอซเท็กยกเลิกพิธีบูชายัญอีกด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุให้เทพเจ้าองค์อื่นๆ ที่ชื่นชอบการบูชายัญอิจฉา และบงการให้ขับไล่เทพเจ้าองค์นี้ออกไป แล้วจากนั้นว่ากันว่าเคซัลโคอัตยังได้บอกผู้คนไว้ว่าเราจะกลับมาอีกครั้ง ก่อนจะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วกลายร่างเป็นดาวศุกร์ในที่สุด ที่สำคัญนะครับ มีคนคิดว่าหากความจริงแล้วเคซัลโคอัตคือที่นับถือของชนพื้นเมืองของอารยธรรมแอซเท็กเมื่อดูตามตำนานเทพนี้เป็นไปได้ว่าตัวจริงของเทพองค์นี้ก็คือมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง แม้ว่าภายนอกดูเป็นสัตว์ประหลาด แต่ความจริงแล้วก็คือสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ผู้มาถ่ายทอดอารยธรรมที่จำเป็นให้แก่ชาวแอซเท็กซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ด้วยความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าเคซัลโคอัตของชาวแอซเท็กนั้นก็มีข้อเสียเช่นกัน คือเรื่องมีว่ามีคณะสำรวจของเอนันโด กอร์เตส ชาวสเปนผิวขาว ได้เข้ามายังเมืองหลวงของจักรวรรดิแอซเท็กเมื่อจักรพรรดิม็อกเตซูมาที่2 เจ้าแห่งแอซเท็กทรงทราบ พระองค์ได้ส่งคณะทูตไปพบกับคณะสำรวจที่กำลังเดินทางมาถึง และยังทรงถวายของกำนัลมากมาย เพราะชาวแอซเท็กเชื่อว่ากอร์เตสเป็นเทพเจ้าเกียวเซาโคอัตที่เสด็จกลับมาตามคำทำนายที่ว่าเทพเจ้างูที่มีขนนกองค์นี้จะเสด็จกลับมาในร่างของชายผิวขาวมีเคราและบังเอิญตำนานก็มาตรงกับการมาในปีที่กอร์เตสเข้ามายังเม็กซิโกพอดี เขาจึงได้รับการต้อนรับอย่างเป็นมิตร แต่แล้วในที่สุดเวลาต่อมาคณะของชาวสเปนก็นำหายนะมาสู่ชาวแอซเท็กจนกระทั่งแอซเท็กต้องล่มสลายลง การสิ้นสุดราชบัลลังก์แอซเท็กที่มีอำนาจสูงในอเมริกากลางนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่อำนาจของจักรวรรดิสเปนในโลกใหม่ที่นำระบอบการปกครองและการบริหารจัดการมาใช้ในโลกใหม่นั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของเทพเจ้าแห่งยุคโบราณที่ชื่อเคลซัลโคอัตที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ และด้วยว่าเทพเจ้าเคลซัลโคอัตมีบทบาทสำคัญในหลากหลายด้านนะครับ กล่าวกันว่าพระองค์จึงได้รับการบูชาตลอดช่วงประวัติศาสตร์ของชาวแอซเท็กวิหารสำคัญของเทพเจ้าอสรพิษขนนกนี้ก็คือพีระมิดที่เมืองเตโอติฮัวคาน นอกจากนั้นกษัตริย์ของชนเผ่าในยุคหลังเช่นชาวทอลเทคยังนำพระนามของพระองค์ไปใช้ในพระนามของตนอีกด้วย ข้อเท็จจริงเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นว่าเทพเจ้าเคซัลโคอัตคือสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของชนเผ่าในทวีปอเมริกากลางโบราณนั่นเอง เอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ